มาไอ้ขาวตามมา ไม่ต้องดึงเออ เออ
เดินช้าๆดิเจ้าค่ะ ทำอะไร ทำอะไรเจ้าคะ
งง หันอย่างนาฬิกาวงไหนแล้วมันเลง
ถึงไหนแล้วเจ้าคะ
ขณะนี้ ตาพาเองออกจากกทมเมื่อหนึ่งทุ่มตรง ขณะนี้ตีห้ายี่สิบ เดินทางถึงลงกาซิตี้
โอ้โห ชื่ออย่างกับโรงแรม
ฮะไอ้ขาว
เจ้าขา
มึงถนัดนะสิโรงแรม
มิได้เจ้าค่ะดิฉันต้องพยายามศึกษาชื่อไว้เจ้าค่ะจะได้ตั้งใจมาถูกว่าเมืองลงกานะชื่อจริงเขาเรียกยังไงภาษาอื่นเขาเรียกยังไงเจ้าค่ะ
เดี๋ยว ขาว
เจ้าขา
ขอโทษ
เจ้าค่ะ
ยิ่งดึกตัวมึงยิ่งเล็กลงเล็กลง
มันมีหลายไซส์เจ้าค่ะหนุมานวันนี้มีหลายไซส์เจ้าค่ะ
เออแทนที่จะยิ่งดึกตัวยิ่งใหญ่มึงยิ่งเล็กลงเล็กลงเดี๋ยว
เจ้าขา
เรื่องที่เองบอกตาว่าโกรธกับพระรามาแน่แน่นะ
แน่เจ้าค่ะใครจะไปหลอกพระอาจารย์ได้เจ้าค่ะ
เออเลิกเป็นญาติตัดขาดสัมพันธภาพกัน
เจ้าค่ะ
เออ ตาไม่ค่อยอยากพูดคำอื่น
ดิฉันตั้งใจจะให้พระอาจารย์พาดิฉันไปฝากตัวรับราชการอยู่กับทศกัณฐ์จะอาสาทศกัณฐ์ลบจริงๆเจ้าค่ะ
ถ้าตาไม่ช่วยเองตาคงไม่พามาถึงนี่
โอ้โหขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย
เดี๋ยว ว่าแต่ว่าเรื่องกล่องดวงใจฝากไอ้เขียวองคตเรียบร้อยนะ
ก็พระอาจารย์เป็นคนฝากแล้วก็สั่งมันเรียบร้อยแล้วองคตต้องทำตามคำสั่งพอพระอาจารย์ฝากเสร็จกลับไปองคตคืนดวงใจให้เลยเจ้าค่ะไม่ไปที่อื่นแน่
เออ อย่างนั้นสบายใจ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวเอกนี่เดี๋ยวตาพาเข้าไปหาทศกัณฐ์
เจ้าค่ะ
ทศกัณฐ์ใจดี
โอ้ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เออ ดีๆชั่วๆตาไปด้วยทศกัณฐ์ไม่กล้าทำอะไรหรอก
ดิฉันตั้งใจแล้วว่าต้องมาหาพระอาจารย์นะถูกองค์แล้วเจ้าค่ะ
เออ ขาว เองได้ดิบได้ดีแล้วอย่าลืมตานะ
โอ้โหใครจะไปลืมพระอาจารย์ลงเจ้าค่ะ
เออนี่
ถ้าฉันได้ดีในลงกาดิฉันไม่ลืมพระคุณเจ้าค่ะ
เออตาคั่วว่าที่สังฆราชมาหลายปีแล้ว
เจ้าค่ะ
เออ
สังฆราชเมืองลงกานั่นนะเจ้าค่ะ
สังฆราชลงกา
เจ้าค่ะ
โอ้ยตำแหน่งสอบเท่าไหร่ตกทุกที
โอ้เจ้าค่ะ
เออศีลห้าไม่ผ่าน
เจ้าค่ะ
เออเดี๋ยวนี่ พอเองได้ตำแหน่งแล้วนะ
เจ้าค่ะ
เองขอตำแหน่งเลย
ดิฉันอยู่กับทศกัณฐ์แล้วดิฉันขอตำแหน่งเลย
ขอตำแหน่งเลย
เอาตำแหน่งอะไรดีเจ้าค่ะ
ตอนนี้ทศลงกาตำแหน่งว่างบานเลยเออ้
โอ เจ้าค่ะ
เอาตำแหน่งถ้าชัวร์ๆที่แน่ๆเอาตำแหน่งอินทรชิต
เอาตำแหน่งอินทรชิตแล้วจะจะได้อะไรมั่งอ่ะ
เอออินทร โอ้โหขาวตาจะบอกให้อินทรชิตเครื่องทรงนี่มึงเอ้ยว่าแวบวาวแวว
มีอะไรมั่งสวยมากขนาดนั้น
โดยเฉพาะราชรถ
ราชรถเจ้าค่ะขอละ
ราชรถ
เจ้าค่ะ
เออขอยี่ห้อใหม่รุ่นใหม่เลย
เอายี่ห้ออะไร
ราชรถยี่ห้อวีโก้
<laughs> ทำไมเอายี่ห้ออื่นไม่ได้เหรอเออฟอร์จูเนอร์ฟอร์จูเนอร์ไม่เอาเหรอ
<laughs> ตอนนี้ลงกาเหลือแต่วีโก้
ทำไมเจ้าคะ
ฟอร์จูเนอร์ไฟแนนซ์ยึด
<laughs> อ๋อเจ้าค่ะเอาแล้วแต่พระอาจารย์จะแนะนำ
เออ เออเครื่องทรงอินทรชิตเองเอ้ยไทยใส่ลิงใส่และเท่ชะมัดเลยมึง
เจ้าค่ะอะไรดี
เออนี่โดยเฉพาะมงกุฎ
มงกุฎ
มงกุฎอินทรชิตประดับเพชร
เพชร
เพชรนี่ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร The Diamond
โอ้โหพระอาจารย์ทันสมัยเหลือเกินเจ้าเพชรเพชรภาษาฝรั่งเรียก
เออนี่
diamond
Diamond
เจ้าค่ะแล้วอะไรอีก
นี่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 ทับซวง
ทับทรวงอะไร
ตรงนี้เลยมรกต
มรกต
เออ
ฝรั่งเรียกอะไร
ฝรั่งเรียก The Emerald
อ๋อ the emerald นะเจ้าค่ะ
The Emerald
เจ้าค่ะตัว E ต้อง
นี่
the เจ้าค่ะ
เออ หัวเข็มขัด
เจ้าค่ะ
หัวเข็มขัด
เป็นอะไร
เอ่อทับทิม
ทับทิม
ทับทิม
ภาษาอังกฤษเรียก
รูบี้
เอาเจ้าค่ะดิฉันจะจำไว้เจ้าค่ะ
เออนี่แหวนแหวนแหวน
แหวนอะไรเจ้าค่ะ
แหวนโปงคาม
โปงคาม
โปงคาม
ฝรั่งเรียกอะไร
เออเดอะโปงคาม
โอ้โห ทำไมเรียกง่ายแล้วเจ้าค่ะ
กูไม่รู้จะเรียกอะไร
ดิฉันจะขอเครื่องทรงอินทรชิตใส่
เออ
ออกรบเจ้าค่ะ
เออ พร้อม
พร้อมเจ้าค่ะ
พร้อม พร้อมนะ
เจ้าค่ะ
เองถามจริงๆเถอะ
เจ้าค่ะ
เองอยู่กับทศกัณฐ์เองจะโตไหม
โตเจ้าค่ะใส่เครื่องทรงอินทรชิตเป็นเครื่องทรงยักษ์ฉันต้องโตแน่เจ้าค่ะ
เออ กูเสียว
เรื่องอะไรเจ้าค่ะ
กูกลัวค้าแรงงานเด็ก
ไม่แล้วเจ้าค่ะดิฉันเป็นลิงจ้าตัวรูปร่างสันทัดเจ้าค่ะ
อ้าวไป
นิมนต์เจ้าค่ะ
ไป
เชิด